สี่ส่วนสำคัญในการสร้างชีวิตของเรานะคะ ส่วนแรกคือภายนอกของเรานะคะ หน้าตาผิวพรรณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ วัตถุภายนอกของเรานะคะ การลงมือทำที่เราเปลี่ยนวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะคะ ปัจจัยภายนอก สิ่งที่สองค่ะ คือวิธีคิดหรือว่า mindset ของเรา ถ้าวิธีคิดเราดีนะคะ เรามองโลกดี เราก็มีโอกาสที่จะพบเจอสิ่งดีและสร้างสิ่งดีให้กับชีวิตเราได้นะคะสามคือจิตใจของเรา ถ้าจิตใจของเราห่อเหี่ยว จิตใจของเราเศร้า เราก็สร้างการเปลี่ยนแปลงด้านดีให้กับชีวิตเราไม่ได้ ดังนั้นรักษาใจของเราให้ดีนะคะ ข้อที่สี่คืออารมณ์ของเราค่ะ ถ้าอารมณ์เรารักษาอารมณ์ได้ดี ต่อให้มีเรื่องไม่ดีเข้ามา เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นโชคดีได้ เพราะว่าเรารักษาอารมณ์เราได้ กลับกันค่ะ ต่อให้มีเรื่องดีเข้ามา ถ้าเราไม่รักษาอารมณ์ของเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นโชคร้ายได้ ดังนั้นสี่ส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิต โดยเฉพาะสามส่วนของโลกภายในนะคะ รักษาโลกภายในเราให้ดี การลงมือทำดีด้วยยิ่งดีดี ครูสิตาเป็นกำลังใจให้นะคะ